สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ มาแบบฉ่ำๆ red เหมือน red carpet เลยนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ Massey Ferguson นะคะ หรือ MF นะคะ และตัวนี้เป็น 124 ต้องบอกว่าคันนี้เป็นป้ายเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ฝรั่งเศสแต่เราจัดทรงเลยนี่เป็นทรงฝรั่งเศสนะคะ เก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยแล้วเช็คอย่างดีและทำสีอย่างดีไปเลยนะคะคันนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่บ้านจะบอกบ้านใกล้เดินเคียงไม่ได้ บ้านใกล้ตัวสอเสือเหมือนกันนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะกำลังจะไปช่วยอัดเงินอัดทองนะคะแมสซี่124จะมีราวหนุนกุ้ง5นะคะ ในขณะที่ MF 120 จะมี 4 ราวนะคะ ถ้า 128 จะเป็น 6 นะคะ อันนี้เรียกว่าให้ดูหัวใจชุดมัดตัว 120 128 124 เขาจะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือรองพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมส่งนึงต้องเรียนว่าไม่ว่าจะทำสีหรือเป็นตามสภาพนะคะ ทุกตัวมีการทดลองให้ลูกค้าก่อนนะคะ พร้อมที่จะไปอัดเงินอัดทองนะคะ เดี๋ยวเราตามกันเลยนะคะ ก่อนที่จะมาสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นแบบไหนนะคะว่าทดลองนะคะ เราเป็นฟางเป็นเรียกว่าเป็นฟางโกยนะคะ เดี๋ยวตามกันเลยดีกว่าค่ะ เตรียมค่ะ MF 124นะคะ เรียกว่าเช็คทำสีอย่างดีกันไปเลยนะคะ มุ่งตรงสู่สุรินทร์ค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ เรียกว่าทำสีทุกคัน test ระบบทุกคันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำสีหรือว่าตามสภาพนะคะ เราจะมีการทดลองกันทั้งหมดนะคะ ด้วยอัดฟางของช.ด่านช้างนะคะ ไปอัดเงินอัดทองได้เลยนะคะ MF 124 อันนี้มาด้านหลังเนื่องจากว่าน่าจะเป็นฝุ่นละอองนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามัดทุกก้อนนะคะ แล้วมัดเรียงสวยอย่างตัวฟางนี่คือปัจจัยหลักเลยนะคะนี่ฟางมันใช้มาหลายรอบแล้วมันก็จะมีการยุ่ยนะคะ การเปื่อยแต่เห็นได้เลยว่าสวยมาก ความยาวของปรับได้นะคะ แล้วก็ขนาดก้อนจะประมาณ 4636 ค่ะไทยมาตรฐานนะคะ แล้วก็ความเร็วของรอบนะคะ คือขึ้นอยู่กับรถเลยนะคะ ยิ่งแบบว่ารอบเร็วคือแล้วก็เวลารถไปที่นานะคะ ก็คือจะไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ตัวปรับให้แน่นนะคะ ตอนเรียงสวยมาก แน่นไม่แน่นก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะพอเราปรับกันได้นะคะ สวยจริง MF 124คันนี้คันงามไปสู่รินแล้วนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆ เราส่งคันนั้นสดๆเลยส่วนใหญ่จะมีเป็นคลิปแนะนำแต่อันนี้เป็นคลิปลองกันให้ดูกันเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะขอบคุณช.ด่านช้างทีมงานทุกคนด้วยนะคะ MF 124สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ063นะคะ9264156นะคะย้ำนะคะ063 926 4156นะคะ แล้วก็เหงาเงาเบื่อเจอกันใน TikTok แล้วก็ IG ได้นะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ส่วนคันนี้เขาไปสุรินทร์แล้วค่ะ คลิปเราอาจจะมาสั้นๆ เพราะว่าอะไร เรียกว่าอัดสดอัดใจส่งให้ดูกันเลยนะคะ ด้วยตัวแมสซี่ 124นะอันนี้เป็นแคนาดาป้ายหนึ่งนะคะ แต่ทำเป็นทรงเขาเรียกว่าฝรั่งเศสนะคะ สวยเลยชิ เราลูกค้าเขาอยากดูเรื่อยๆเราก็อัดไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกโกยเร็วก็คือจะไปเร็วด้วยความว่ารอบของแมสซี่นะคะ จะกินฟางได้เร็วนะคะ124จะมี5ราวนะคะ โดยส่วนจะไม่ได้ส่วนใหญ่ใช่เลยถ้า4ราวนั้นจะเป็น120นะแต่ถามว่า120ไวไหมก็คือไวเหมือนกันนะคะชุดไม้เขาก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ได้ครับ เป็นไงบ้างคะนี่ค่ะ MF 124นะครับกำลังจะไปอัดเงินอัดทองที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งมากๆนะคะ ส่วนท่านอื่นนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 063 นะคะ 9264156 นะคะ หรือทักไปในเพจ Facebook ได้นะคะ ช.ด่านช้างนะคะขายไม่ใช่ช.ด่านช้างขายอะไรเอาใหม่นะคะ ขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ เกี่ยวกับตัวเขาเรียกว่าเป็นเครื่องอัดฟางเลย ส่วนเมื่อกี้ที่บอกว่าช.ด่านช้างอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนั้นจะเป็นในตัวของอะไรของช.ด่านช้างนะคะทำไมถึงฟังเพจด้วยเพราะว่าเราสามารถจะเห็นภาพนิ่งได้นะคะ ไม่เหมือนใน YouTube นะคะ ที่เราอธิบายแบบนี้ แต่ถ้าอยากมาเจอตัวจริงมาได้เลยค่ะ นู่นเลยช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ ไปน้ำเงินเหลืองๆใหญ่ๆนะคะอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นนะเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์ ย้ำทำไมเหรอเพราะอยากให้มาหาและอยากให้มาเจอกันนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะจะได้มาเจอแล้วได้มาทดลองนะคะ มาเจอกันได้นะคะอ๋อส่วนลูกค้าบอกยังไม่ค่อยมีเวลา อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ แล้วก็ทักทายย้ำไปที่เฟซบุ๊กได้นะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ เพื่อจะดูเขาเรียกว่า ตัวอย่างอธิบายเบื้องต้นนะคะ หรือ sample ของช.ด่านช้างนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเท่านั้นแหละค่ะ ยังไงวันนี้ก็ฝาก MM 124 นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ไปสู่อ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนคันอื่นๆเจอกันนะคะ วันนี้ก็ ลาด้วยสีแดงๆช้ำๆ MF 124 ช.ด่านช้างแล้วนะคะเหนื่อยๆหิวข้าวนะคะ มาไร่ชมอินได้นะคะ บรรยากาศดีๆ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการดูรถแทรกเตอร์นะมาชิมอาหารอร่อยอย่างไข่ตุ๋นทะเลเดือดนะคะปลาทับทิมทอดน้ำปลานะคะ เมนูแนะนำกินเล่นนะคะ เห็ดทงคัตสึนะ ต้มยำโปะแตกนะ ไข่เจียวทันตะวัน แล้วก็ผัดผักนะคะ นอกจากเมนูอันอื่นก็มีอีกนะคะ เจอกันได้นะคะ ไร่ชมอินเราหยุดทุกวันพุธเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าช.ด่านช้าง กรุ๊ปเราจะหยุดแค่วันอาทิตย์นะจ๊ะ เจอกันค่ะ